3 2 1 วันนี้ผมกับน้องน้ำปิงนะครับจะมาทำ challenge ถ่ายรูปให้กันนะครับกับเจ้านี่ครับ vivo V60 Lite 5G ครับกับฟีเจอร์ AI Portrait 4ฤดูครับ
แล้วก็นี่เลยครับน้อง vivo V60 5G นะครับโหมดกล้องฟิล์มมารอดูกันนะครับว่าพี่เก่งเนี่ยเขาจะถ่ายเก่งเหมือนที่โมไว้ไหม
ระดับพี่อะถ่ายดีอยู่แล้ว
โหสวยมากเลยอะ
อุ้ยไหน
รูปนี้ก็สวยถ่ายสวยขนาดเนี้ยเดี๋ยวลง IG เลยแต่พี่เก่งจะลงรูปไหนอะที่อยากจะลง
เป็นรูปนี้แล้วกัน
นี่ถ้าพี่โออยากได้เนี่ยเขาต้องไปหาที่ไหนครับ
มาเดี๋ยวพี่พาไปซื้อ
ไป
โอโอรู้ไหมครับว่าที่ True d t a c เนี่ยเขามีดีลโหดโปรดซื้อ
โอ้ แล้วถ้าซื้อ vivo ที่ True d t a c นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเปล่าหรือพร้อมแพ็คเนี่ยก็ได้ดีลดีสุดราคาคุ้มสุดครับ
ผ่อนง่ายแค่ใช้บัตรประชาชนกับ SG Finance Plus หรือผ่อนนานสูงสุด 48 เดือนกับ PayNext Extra ลูกค้า True d t a c ยิ่งอยู่นาน ยิ่งลดเพิ่ม รับส่วนลดสูงสุด 1,000 บาท เพียงนำอายุการใช้งานมาแลก
ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ พิเศษไปอีกเมื่อซื้อเครื่องพร้อมอัปเกรดแพ็ครายเดือน 899 ขึ้นไป รับส่วนลดเพิ่มสูงสุด 2,000 แถมดูฟรี True Vision Now N บันเทิงครบ ฟินจบในแพ็คเดียว ถ้าจะซื้อมือถือให้ใครมาซื้อที่
ถ้าจะซื้อมือถือให้ใครมาซื้อที่ True d t a c กันนะครับ
True d t a c กันนะครับ